ก็สวัสดีครับวันนี้หลายคนก็ถามว่าเห็นอาจารย์เทรดแล้วก็ ทำไมอาจารย์ถึงปิดเนี่ยก็เข้าเป็นรอบเป็นรอบนะเป็นรอบเป็นรอบ ก็เป็นรอบเป็นรอบตามเวลาเหมือนกับพวกคนได้ใช้โปรแกรมในการคำนวณนะครับนะ ก็คือหลักๆผมก็เน้นว่าหนึ่งนั่นคือถ้าทุกคนแบบ หลายคนนะมีถามผมว่าหนึ่ง อาจารย์เราเทรดตามสคริปต์ได้ไหมมันก็ได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ว่าคุณต้องอ่านเกมให้ขาดนะบางครั้งมันตุยนะ <laughs> ผมบอกให้นะผมเองก็ตุยนะไม่ใช่ผมไม่เตือนนะครับอันนี้นี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงนะเพราะว่าหนึ่งถ้าเรา อย่างตัวผมอ่ะ ปรับเปลี่ยนตัวเองมาเข้าออเดอร์ในรูปแบบของการใช้เวลามาเป็นตัวควบคุมตัวเองคือไม่สน นะฮะผมจะไม่สนในเรื่องอื่นเลยก็คือวันหนึ่งถ้าไม่ถึงเวลานะถ้าไม่ถึงเวลาแล้วก็เราก็ไม่เอาพูดง่ายๆพูดตามตรงนะ ถ้าเราอยากจะอยู่บนตลาดนี้ได้ผมก็ต้องบอกว่าหนึ่งเรา วินัยอ่ะมันต้องมีไง พอเราเห็นเทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จใช่ไหมครับเขาก็ไม่ได้แบบวิ่งตามการที่จะต้องออกออเดอร์ตลอดถูกต้องไหมครับนะ เขาก็จะเลือกในจุดเฉพาะนี้ในส่วนที่เขามั่นใจถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมฮะ แต่ณวันนี้ทุกคนได้เปรียบกว่าคนอื่นนะผมพูดตามตรงนะผมพูดตรงๆว่าหนึ่งทุกคนเนี่ยได้เปรียบกว่าคนอื่นจริงๆนะครับ ได้เปรียบกว่าคนอื่นยังไงฮะหนึ่ง วันนี้ผมมีโปรแกรมให้ทุกคน ใช้ในการคำนวณในการเข้าออเดอร์ คือกราฟเนี่ย ทุกคนเคยได้ยินว่าหนึ่งกราฟมันเลียนพฤติกรรมเดิมๆเคยได้ยินป่ะ ถูกต้องไหมฮะ เอ๊ะทำไมมันทำตัวเหมือนเดิมวะอย่างนี้นะ ใช่คือกราฟมันก็ทำตัวในรูปแบบของมันเหมือนเดิมนะฮะนะ หลักการมันคือเป็นของเรื่องของ Fibo ฮะ Fibo นะครับนะแต่ Fibo มันแตกแขนงไปหลายตัวนะฮะทุกคน นะครับ มีทั้ง Fibo Resistance Fibo Level นะ Fibo Cycle นะ Fibo Fan อ่ะ โอ้ย Fibo Time Zone นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Fibo Spiral ไอตัวนี้แหละ Spiral นี่แหละ นะครับคือเมื่อก่อนนะผมไปใช้ Spiral นะ ผมเอามาใช้ซึ่งมันเป็นเครื่องมือนะโอ้โหฮะมันมาโคตรแม่นจริงๆว่าผมทำไมมันแม่นอย่างนี้นะผมก็ว่าเอ๊ะ มันคิดได้ยังไงวะเอ้ผมพูดตามตรงนะมันคิดได้ยังไงวะFibo level เนี่ยยังไม่แม่นเท่าไอตัวหานี่นะ <laughs> ผมพูดตามตรงอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมฮะ Fibo เนี่ยมันยังไม่แม่นเท่ากับ Spiral นะผมพูดตามตรง แล้วทำไอ้ห่าเนี่ยทำไมแม่นวะมันคิดคำนวณจากอะไรนะฮะนะ ผมก็พลิกแผ่นดินหาเลยอ๋อพูดตามตรงนะ ไปทาง COC8 อะไรร้านหนังสือแถวเชียงใหม่นี่มันดังไม่มีขาย มา search หาทางอินเทอร์เน็ตไม่มีแบบโครงสร้างอะไรที่เขาจะบ่งบอกว่าจะได้เรียนรู้นะพูดตามตรงนะ มันไม่มีอ่ะ แต่ใจเราก็ไม่อยากโอ๊ยกูอยากรู้อ่ะเพราะมันแม่นเหลือเกินนี่ไง อัตราความแม่นมันสูงกว่า Fibo ตัวอื่นเลยเอาพูดตามตรงนะไอ้ Fibo เลเวล resistance เนี่ยผมใช้มาหมดอ่ะ มันยังไม่แม่นเท่ากับไอ้ตัวนี้ไง นะครับนะ ฉะนั้น ผมก็เลยเอ๊ะเราก็เลยไปถามโค้ดของทาง IQ นะว่าเอ๊ะ IQ ผมขอ source code ได้ไหม เพื่ออยากมารู้โครงสร้างของมันเนี่ยว่าหนึ่งเขาใช้กระบวนการตัวเลขอะไรนั่นเอง IQ บอกว่าไม่มีครับเนี่ย IQ นี่โอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะ ก็เลยโอ๊ยไม่เป็นไรว่า กูถอดเองก็ได้วะเนี่ยไปซื้อหนังสือสมุดกราฟมาทำตารางเหมือนกับไอ้สไปรัสเลย ก็ถอดมันออกมา ถอดออกมาก็ ลำดับมันออกมาจนทั้งโอ้ยแล้วตรงนี้มันหามาจากได้อะไรวะมันเอาค่ามาจากไหนวะอย่างนี้อย่างนี้นะ โอ้ยมันต้องมากดเรื่องแค่คิดเลขใครมาเห็นสมุดที่ผมจดจดจดทิ้งไว้เนี่ยโอ้โหเป็นกระตักกระตักเลยนะ กลัวจะมากรองออกมาได้เนี่ยนะครับนะกลัวมากรองออกมาได้นะครับจนมาเป็นสูตรสำเร็จออกมาให้ทุกคนได้ใช้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าหนึ่ง มันโคตรโคตรนะ <laughs> กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ผมพูดตามตรงนะ มันโคตรโคตรเลย กว่าจะมาถึงจุดนี้นะฮะนะ แล้วก็ ไอ้โปรแกรมเนี่ย หลายคนเนี่ยว่าเอ๊ะมันมีคนหนึ่งก็บอกเนี่ยมีผมก็โอ้ยผมไหนคุณมีคุณเอาออกมาให้ผมดูดิ ถ้าคุณพูดได้ใครพูดใครก็พูดได้นะฮะนะใครก็พูดได้ แล้วทำไมไม่ใช้อ่ะ นี่ดิ <laughs> ถ้ามีแล้วไม่ใช้อะครับนะถูกต้องไหมฮะก็ง่ายๆคือ ทุกคนจะเห็นจะสังเกตว่าตัวเลขที่ผมให้ไปมันไม่ใช่เป็นตัวเลขของ Fibo เลยตัวเลข Fibo เนี่ยทุกคนก็รู้ดีนะฮะนะก็เห็นไหมฮะนะก็ เห็นไหมครับนี่คือตัวเลขของ Fibo แต่ที่ผมให้ไปตัวเลขมันไม่ใช่ Fibo ไงโอ้โหมันไม่ใช่ตัวเลขพวกนี้เลยวะ แต่ว่า มันสูตรการคำนวณมันก็คล้ายๆ Fibo นะครับนะแต่ว่าเราถอดไอ้ตัวที่มีนัยสำคัญสำคัญออกมาเท่านั้นเองครับก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะนะ แล้ววันนี้หลายคนว่าอาจารย์ทำไมเทรดโอ้โหแบบสะบัดแหลกเลยวันนี้นะฮะเอาโอเคนะเดี๋ยวผมให้ดูกันครับนะ การกลับตัวนะครับนะให้ทุกคนใช้ก็คือเนี่ยครับนะก็คือชุดนี้ มีทั้ง R1 R2 ใส่ไปให้หมดนะครับนะ R1 R2 ของทุกคนก็จะเป็น100นะฮะ100มันก็คือตัว C กับตัวกากบาทของผมนี่แหละแต่ผมขี้เกียจให้มันเยอะเกินเนี่ยตัวเลขผมก็เลยเปลี่ยนมันเท่านั้นเองนะฮะนะ แล้วก็ W นี่คือวิลเลียมนะหลักการในการเข้าออเดอร์ของผมคือ1เวลาคำนวณได้แล้วปุ๊บเนี่ย เราจะต้องเอา RSI เป็นตัวหลัก สมมติว่าเราเห็นกราฟเขาหลุดขึ้นเป็น overbought อย่างนี้นะ1 RSI ต้องลง นะครับต้องอยู่ข้างล่างให้ได้ อยู่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็1การเกิดสัญญาณเห็นไหมครับนะต้องเกิดพร้อมกันกับตัวอื่นเนี่ยได้กดเข้าได้ทันที2ใน3ขอนะครับ2ใน3นะครับ แล้วกดครั้งเดียวอย่าตามนะใครบอกโอ้ยมันไปต่อ follow เห็นไหมตุยนะผมบอกให้ตุยนะ <laughs> มันจะตุย รูปแบบ price action จริงๆต้องมีโดจิเห็นไหมแล้วก็มันไม่มีไส้นะเวลาแท่งเทียนไม่มีไส้มันก็บอกเลยไปต่อไม่ได้นะเอาง่ายๆนะครับนะผมสอนทุกคนจำได้นะครับแท่งเทียนไม่มีไส้คือไปต่อไม่ได้นะครับย้ำนะ น้องๆหลายคนที่เรียนกับผมจะรู้ดีอาจารย์บอกว่าแท่งเทียนไม่มีไส้ไปต่อไม่ได้เข้าใจความหมายนะครับเวลาไม่มีไส้มีโดจิปุ๊บคือเกิดการ price action ในการกลับตัวชัดเจนที่แน่นอนที่สุดนะครับ อ่ะ ต่อนะครับก็คือเห็นไหมครับเดี๋ยวผมมาดูตำแหน่งที่ผมคำนวณนะ12 4 3 10 13 2 8อ่ะ มาดูครับ12 4 3ตรงนี้ครับตรงนี้กับตรงนี้นะมาดูครับนะ เราจะไล่ตำแหน่งนี่คือ14 2 2ไปดู14 14 2 2นะ 2 3นะ ก่อนที่เรามาถึงเราเห็นกราฟเรามันเป็นโซนขา buy ขึ้นไปดูนะใช่มันต้อง sell เนี่ยเราควรมันต้อง sell ทุกคนต้องรู้นะฮะ RSI ต่ำไหมเนี่ย RSI อยู่ต่ำกว่า70ไหมโอเคเข้าเงื่อนไข RSI ละอย่าไปสน RSI ขึ้น buy เด็ดขาดนะสัญญาณเนี่ยปุ๊บให้เนี่ยมันขึ้นมันต้องลงอย่างนี้ ปุ๊บสัญญาณเกิด RSI เกิดเห็นไหมครับนะ RSI เกิดปุ๊บ2ใน3อย่างที่ผมบอกกดลงทันทีเห็นไหมครับนะ ได้นะ2 3นะนะ2 2มา2 3โอเคชัดเจนนะครับนะ14 3 7นะ14 3 7 3 5 3 6นะเขาเป็นขา buy นะฮะขา buy เขาต้อง sell นะฮะรอ RSI ลงฮะ RSI ลงก่อนปุ๊บกดเห็นไหมสัญญาณเกิดกดนะฮะ CCI ลงมาละ RSI ลงมาละอย่างเงี้ยจะกดเลยก็ได้นะ RSI เขาลงคาบเส้นพร้อมกับ CCI นะฮะนะกดได้ก็ได้นะฮะนะอันนี้เป็น R แต่เป็น R คาบ8นะฮะนะลงมาก็กดได้เลยนะครับได้2ดอกนะจังหวะดูดีๆ control ดีๆนะฮะนะ แล้วก็14 55นะครับไปดูฮะ14 55เห็นไหมเขา เดี๋ยวไปตรงไหน 1455 ตรงนี้ครับนะ 1455 เนี่ยดูนะครับนะ RSI อ่ะเขาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ด้านบนนะ จังหวะที่เขา ชึกมาทันทีเห็นไหมครับนะ ตัดพุ่งมาปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับ3ตัวซ้อนนะทั้ง CCI ทั้ง RSI กับ CCI กดนะ ดอกเดียวดอกเดียวจบนะครับ เพราะว่าเวลามันเป็น overbought เนี่ยต้องดูดีๆนะครับ ขอดอกเดียวก่อนนะ ดอกเดียวนะครับ โน่นเขาจะกลับตัวอีกทีเห็นไหมครับ ครบตามรูปแบบไม่มีไส้อย่างที่ผมบอกเป็น doji แล้วก็เกิดนี่คือการรูปแบบกลับตัวที่ชัดเจนแน่นอนสุด แต่เราได้ดอกนี้มันก็จบละนะ ไม่ต้องไปตามมากนะ ปุ๊บต่อไป 1515อ่ะ1515 15นะ15เนี่ยเห็นไหมครับผมถึงไม่ให้ค่ามากไง การคำนวณผมให้แค่4ไงเห็นไหมครับ สุดท้ายเป็นไงครับเขากลายมาเป็น sideway ใช่ไหมครับ sideway เนี่ยกว่าจะมาได้นี่เห็นไหมครับนะต้องเกิน50นะครับ กดขึ้นได้เลย